พอเพียงนี้ มีกว้างมีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีก คือคำว่าพอ ก็เพียงพอเพียงนี่ก็พอนี่นั่นเอง คนเราถ้า พอ ในความต้องการ มันก็ มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าประเทศใด มี ความคิด อันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจนะ มีความคิด ว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่ ไม่โลภ อย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข